สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริจ้า สาปรักทัณฑ์เทวา บทที่ 13 ชะตาชีวิตนั้นทั้งสองด้านเฉกเช่นเหรียญกลมๆเหรียญหนึ่งที่มีด้านหัว ด้านก้อย หรือจะเป็นพระจันทร์ ที่ด้านหนึ่งสุกสกาวแสง แต่อีกด้านหนึ่งกลับมืดมิด เพราะเป็นเงาวิ่งไล่ตามแสงสว่างนั้น ในขณะที่ณพลและชลันธรกำลังเดินทางไปยังป่ากันติทัศน์ในแดนหิมพานต์เพื่อพบเทพแห่งกาลเวลา ด้านนาคน้อยนาคินนั้นก็โดนบุรุษแห่งสุริยเทพกักขังจองจำในอาคารร้างเฉกเช่นนักโทษเชลย รพีพงษ์ได้ใช้ให้เหล่าสัมภเวสีผีไร้ญาติรวมถึงเจ้าที่คอยดูแลไม่ให้นาคินหนีไปไหน ในระหว่างที่ตนนั้นออกไปตามหาชลันธร วันที่รพีพงษ์ได้ขืนใจนาคน้อยนั้นหลังจากสุขสมจนเป็นที่พอใจแล้วรพีพงษ์ก็ได้กลับไปยังพิพิธภัณฑ์และสัตว์น้ำของคณะอีกครั้ง ที่นั่นมีผู้คนมากมายมุงอยู่หน้าห้องจัดแสดงสัตว์ทะเลมีพิษ เพื่อหาสาเหตุเข้าตรวจสอบแก้ไขเรื่องตู้กระจกที่จัดแสดงงูทะเลแตก สุริยบุตรเดินฝ่าวงล้อมเข้าไปก็พบว่ามีซากงูทะเลที่นอนตายอยู่ในใกล้กับประตู รวมทั้งขนนกสีทองจำนวนมากที่กระจายทั่วพื้นห้องปะปนกับเศษกระจกใส รพีพงษ์ย่อตัวลงเก็บเศษขนสีทองแล้วพินิจดูขนจากปีกสีทองแห่งเทพท้องนภา ณพล ถึงจะไม่พอใจที่ณพลมาช่วยชลันธรแทนที่จะเป็นตน แต่คิดในทางที่ดีอย่างน้อยชลันธรก็ปลอดภัย หากติดอยู่ที่ว่ารพีพงษ์ออกตามหาชลันธรและณพลไม่พบ พอพบค่ำ ก็กลับมาสอบสวนเชลยที่เขาเชื่อว่าผู้กระทำผิดอย่างนาคินที่ถูกกักขังไว้ นาคิน เพียงเจ้าบอกมาว่าใครคือผู้บงการ ใครคือผู้คิดแผนชั่วนี้ ข้าสัญญาว่าข้าจะปล่อยตัวเจ้าไปให้เป็นอิสระโดยทันที คำพูดซ้ำๆเดิมๆออกมาจากปากของรพีพงษ์ทุกคืนค่ำ เหมือนดูภาพยนตร์เรื่องเดิมซ้ำๆอย่างไรอย่างนั้น ไม่ ข้าก็บอกไปแล้วอย่างไรว่าข้าทำเองแต่เพียงผู้เดียว ถึงแม้ว่ามีข้า ข้าก็จะไม่บอกท่าน ต่อให้ข้าสิ้นชีพชีวาวาย ข้าก็จะไม่บอกท่านเป็นอันขาด เช่นเดียวกับนาคิน ที่ตอบกลับไปด้วยประโยคซ้ำซาก ด้วยความภักดีต่อกนที นาคินไม่มีวันที่จะให้คนรักต้องเข้ามามีส่วนรับผิดชอบเรื่องนี้เป็นอันขาด ตนเพียงยินดีที่จะแบกรับผิดเรื่องนี้คนเดียวไว้ทั้งหมด เจ้ามันช่างดื้อด้านเสียจริง หรือว่า เจ้าอยากให้ข้าข่มเหงน้ำใจเจ้าเหมือนคราก่อนอีก รพีพลพูดขู่ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ร่วม7 ราตรีที่รพีพงษ์ก็ไม่ได้แตะต้องกายนาคินแม้แต่ปลายเล็บ ต่อให้ท่านขืนใจข้าเป็นร้อยเป็นพันครั้ง ข้าก็ไม่บอกท่านหรอก ก็เอาสิเอาเลย หากท่านทำอีกละก็ โลกานี้คงต้องจารึกว่าเทพรพีพงษ์โอรสแห่งพระอาทิตย์ มันชั่วช้ารังแกได้แม้กระทั่งเดรัจฉานที่ไม่มีทางสู้อย่างข้า ในเมื่อไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้ว นาคินก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า ได้ ถ้าเจ้าต้องการให้ข้าทำเช่นนั้นกับเจ้า รพีพงษ์เหวี่ยงนาคินให้นอนราบกับพื้นแล้วตามคร่อมทับ นาคินนอนนิ่งไม่คิดจะหลบหนี อีกฝ่ายอยากทำอะไรก็ทำไป แต่สายตานั้นจ้องฝ่ายที่คร่อมทับอย่างไม่เกรงกลัว ท่าทางหยิ่งผยองไม่กลัวอะไรของนาคิน บวกกับเรื่องที่ตามหานพลและชลันธรไม่พบ ก็ยิ่งทำให้รพีพงษ์อยากจะกระทำการรุนแรงใส่นาคาใต้หล้านี้เพื่อเป็นการระบายอารมณ์ ท่านพี่รพีพงษ์ ข้ามีเรื่องจะแจ้งกับท่าน โปรดกลับมายังวิมานเพลิงด้วยเถิด สุรเสียงของอรุณเทพน้องชายฝาแฝดของรพีพงษ์ดังแว่วเข้ามาในความคิด รพีพงษ์จึงจำต้องหยุดชะงักการกระทำทั้งหมด ร่างสูงละออกจากกายของนาคินที่มองรพีพงษ์อย่างไม่ค่อยเข้าใจ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม มันก็ดีสำหรับนาคินที่ไม่ต้องมาร่วมสังวาสด้วยความมิเต็มใจเป็นครั้งที่สองกับรพีพงษ์ แต่แล้วร่างสูงก็หันกลับมาอีกครั้ง มือหนาข้างหนึ่งพุ่งเข้าจับคางเรียวเชิดขึ้น หมายให้ฟังสิ่งที่ตนจะพูด ราตรีนี้ข้าจะปล่อยให้เจ้าได้ไตร่ตรองอีกสักคราว่าเจ้าควรจะทำเยี่ยงไร ควรจะเปิดปากบอกข้าหรือไม่ แล้วเมื่อข้ากลับมาหวังว่าจะได้คำตอบที่ข้าต้องการ รพีพงษ์ปล่อยมือที่บีบคางของนาคน้อยลง หลังเอ่ยจบแล้วก็หายวับไปกลับสู่วิมานเพลิง กายบางกลั้นสะอื้นลุกขึ้นนั่งกอดเข่าตัวเองไว้ น่ากลัวกว่าที่คิด ตลอดเวลาที่ถูกคุมตัว ถึงจะกลัวเพียงใดก็อดทน จะสะอื้นไห้ก็โดนดุ เหล่าเจ้าที่ผีสางก็แค่ถูกสั่งให้เฝ้า แต่มิได้ถูกสั่งให้ช่วยปลอบ นาคินอยากจะหนีกลับไปซบแผ่นอกกว้างของกนธียอดดวงใจยิ่งนัก ติดกับที่ว่ารพีพงษ์คอยให้เจ้าที่และพวกผีสางเฝ้าตนเอาไว้ จนไม่สามารถหนีออกไปไหนได้ จึงต้องนั่งทุกข์ใจรองรับอารมณ์ที่คุ้มร้ายของรพีพงษ์ หากมีบ่อน้ำให้ข้าได้หนีก็คงจะดี นาคินพึมพำพร้อมกับกวาดสายตาคู่สวยมองไปรอบๆห้อง ที่นี่มีเพียงซากโต๊ะเก้าอี้เก่าๆที่ปกคลุมด้วยฝุ่นหนาเตอะ ไม่รวมมด แมลงสาบและแมงมุมที่ทำให้นาคินถูกจับได้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ อย่าหวังว่าจะมีบ่อน้ำเลย น้ำสักหยดก็ยังไม่มี บ่อน้ำ น้ำสักหยด จริงสิ ใจนั้นเริ่มชื้นเมื่อนาคินนึกอะไรบางอย่างออก ก่อนที่จะกักน้ำลายไว้ในปากจนเต็มแล้วถ่มลงพื้นที่เปื้อนฝุ่น น้ำบ่อน้อยอย่างไรเล่า นาคินเคยได้ยินเรื่องราวที่พญาวานรเผือกโดนไฟกรดเผาหาง จึงได้ใช้น้ำบ่อน้อยหรือน้ำลายดับไฟ คิดแล้วก็ขันตัวเองยิ่งนัก มัวแต่หาบ่อน้ำจนลืมว่าตนเองก็มีน้ำอยู่กับตัว เพื่อไม่ให้เสียเวลาและน้ำลายแห้งเหือดไป เพียงดัชนีเรียวยาวจุ่มลงไปในที่กลุ่มน้ำลายของตน นึกด้วยร่ายมนต์คาถาไม่กี่อึดใจบ่อน้ำน้อยกลับกลายเป็นแอ่งน้ำวนกว้างเท่าขนาดห้องทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเหล่าผีสางไม่สามารถจะหยุดนาคาน้อยได้ทัน แล้วนาคินก็กลืน ไปกับกระแสน้ำวนผ่ามิติลงไปยังวิมานใต้ผืนทะเล วิมานมุกสีคราม นาคินล้มลงกองกับพื้นผิวน้ำแก้ว มันเป็นสีน้ำเงินเข้ม รอยยิ้มที่น่ารักก็ปรากฏบนใบหน้า ในที่สุดตนก็กลับมาหากนทีผู้เป็นที่รักได้แล้ว นาคินยืนขึ้นเดินไปหยิบผ้าคลุมมาบังกาย โดยเฉพาะช่วงต้นคอกลัวว่าหากกนทีเห็นรอยจ้ำแดงที่เขาไม่ได้เป็นผู้สร้าง นี้ก็จะเป็นเรื่อง คงเค้นเอาจนล่วงรู้ว่าตนนั้นถูกรพีพงษ์สร้างรอยราคีเอาไว้จนเต็มกาย นาคน้อยนั่งรอคอยกนทีกลับมา ไม่นานประตูหินจำหลักก็เปิดออก ปรากฏร่างสูงกำยำของกนที ท่านพี่ นาคินร้องเรียกอีกคนด้วยความดีใจ แม้จะห่างกัน7 วันก็ไม่ต่างกับ7 ปีของนาคิน น้ำตาเม็ดใสเอ่อซึมที่หางตา ทั้งที่มุมปากยกยิ้ม ท่านพี่กนที น้องคิดถึงท่านพี่เหลือเกิน นาคินวิ่งเข้าสวมกอด หวังให้การสวมกอดนี้ จะทำให้ลืมเรื่องเลวร้ายที่ได้เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา เพี้ย เสียงฝาหัตถาใหญ่ตบเข้าที่แก้มขาวอย่างเต็มแรง ทำให้ใบหน้างามนั้นหันไปตามแรงและเซล้มลงกับพื้นทันที ปรากฏรอยแดงรูปฝ่ามือบนใบหน้าขาว นาคินรู้สึกชาวาบไปทั่วร่าง ทุกความรู้สึกจุกอยู่ที่อก ตกตะลึงที่โดนคนรักกระทำเยี่ยงนี้ มือบางเลื่อนมาสัมผัสใบหน้าที่ถูกตบ ท่านพี่ เหตุใดเล่าท่านพี่ถึงตบหน้าน้องเยี่ยงนี้ นาคินกั้นสะอื้นถามกนทีที่ยืนจ้องตนราวกับจะฆ่าให้ตายคามือว่าเรื่องเมื่อครู่นี้ทำนั้นคืออะไร เจ้ายังจะมาถามอีกหรือ เจ้าทำงานให้ข้าไม่สำเร็จ ชรันธรถูกไอ้นภนช่วยไว้ได้ทัน ซ้ำร้าย พวกมันยังหนีหายเข้ากลีบเมฆไป ไม่รู้พากันไปกกอยู่ที่ไหน ดวงใจพระสมุทรก็สาบสูญ เยี่ยงนี้แล้วเจ้ายังจะมาถามข้า กลับไปหาข้าอีกงั้นหรือ กนทีตวาดลั่นทั้งที่อุตส่าห์วางแผนเอาไว้เสียดิบดี นาคินก็ยังทำไม่ได้ มันน่าโมโหยิ่งนัก ข้าขอโทษ ข้าขอโทษท่านพี่อภัยให้ข้าด้วยเถิด อย่ามาเรียกข้าว่าท่านพี่ ได้ยินแล้วคลื่นเหียนสะอิดสะเอียน ไปซะนาคิน ข้าขยะแขยงเจ้านัก ออกไปจากวิมานข้าบัดเดี๋ยวนี้ แล้วไม่ต้องกลับมาให้ข้าเห็นหน้าเจ้าอีก กนทีเกรี้ยวกราดจนเกิดคลื่นทะเลคลั่งปั่นป่วน ถาโถมขึ้นเข้าฝั่งตามระดับอารมณ์ หลายชายหาดถูกซัดด้วยคลื่นใหญ่แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย อย่าไล่ข้าเลย ข้าไม่เรียกท่านว่าท่านพี่แล้วก็ได้ ได้โปรดอย่าไล่ข้าเลยท่านกนที ข้ารักท่าน ข้ายินดีทำทุกอย่างเพื่อท่าน นาคินกอดขากนทีแน่นแน่แก้มอาบน้ำตาก็แนบไปกับแข้งขาของกนทีอย่างน่าสงสาร นาคิน เจ้าฟังข้าให้ดี นอกจากรสสวาทที่เจ้าปรนเปรอข้าแล้ว เจ้าก็ไม่มีอะไรให้ข้าถูกใจเจ้าเลย และที่สำคัญ ข้านั้นไม่ได้รักเจ้า ออกไป กนทีเตะนาคินให้ออกไปแต่นาคินก็ยังคลานมาจับข้อเท้าตนอยู่ดี ดื้อด้านน่ารำคาญยิ่งนัก ท่านกนที <laughs> ข้ากราบท่านแล้ว โปรดเมตตาข้าเถิด อย่าไล่ข้าไปเลยท่านกนที นาคินก้มกราบแทบเบื้องบาทาผู้เป็นที่รัก หมายให้ใจอ่อน หากแต่กนทีก้าวเท้าออกหนี ทหารนำนาคินออกไปจากวิมานข้าบัดเดี๋ยวนี้ แล้วเอาไปโยนไว้บนฝั่ง จงตรวจตราให้ดี อย่าให้มันกลับลงมาในท้องสมุทรได้อีก กนทีเรียกบริวารของตนให้ลากนาคินออกไปเสียให้พ้นๆ แล้วโยนร่างนั้นขึ้นไปบนฝั่ง นาคินไม่มีแรงขัดขืนอีกทั้งเสียใจที่กนทีไม่ได้รักตนแม้แต่น้อย เจ้ามันโง่เสียยิ่ง นาคินเอ๋ย กายบางถูกโยนไว้บนชายหาด ร่างบางไร้เรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้น เวลานี้นาคินทำได้เพียงกันแสงออกมา ไม่อายจันทราที่สาดส่อง ความเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจประดังประเดเข้ามา เจ้าตัดใจเสียเถิดนาคิน พระสมุทรมีชายาแลสนมทั้งผู้เมียเป็นร้อย ใหญ่เจ้าถึงปักใจรักด้วยเช่นนี้ นี่เจ้ามีบุญแค่ไหนแล้วที่รอดออกมาได้ ปกติหากทำให้พระสมุทรต้องพิโรธ ทัณสถานเดียวก็คือตาย แล้วเจ้าก็อย่ากลับลงไปทะเลอีกล่ะ หากยังรักตัวกลัวตายอยู่แล้วก็ ไปตามทางของเจ้าเสียเถิดนาคิน ทหารนายหนึ่งที่จับนาคินขึ้นมาบนฝั่งกล่าวกับนาคน้อย ที่ยามนี้หัวใจแตกสลายยับเยิน กว่าจะกลับลงไปยังวิมานมุกสีคราม เสียใจสุดเสียใจกนทีผู้ที่ตนรักและเคารพ สู้พลีกายถวายใจหวังว่าจะอีกฝ่ายจะรักสักเพียงสักเสี้ยวก็ยังดี กลับขับไล่และหลอกใช้ตน พอก้มมองร่างกายตัวเองที่มีร่องรอยราคีสีจางจากรพีพงษ์ช่างน่าอัปยศอดสูนัก ความรักที่ได้ไม่สมหวัง ร่างกายก็ถูกย่ำยี ทั้งยังต้องถูกทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ข้าคงดีไม่พอ ข้าคงทำดีไม่พอ ไม่พอที่ท่านจะรักข้าได้ ท่านกนที การมีชีวิตอยู่แล้วต้องทนทุกขเวทนา ในเมื่อกลับลงทะเลก็ไม่ได้ นาคาน้อยคิดหาทางออกที่เหมาะสมนั่นก็คือ ความตาย หัตถาเรียวตั้งพนม ขยับริมฝีปากพึมพำร่ายมนต์คาถา ชั่วอึดใจกายงามถูกแปรเปลี่ยนกลับสู่ร่างนาคาสีนิล แล้วส่งเสียงร้องโหยหวนชวนขนลุก แต่มีสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งที่สนใจเสียงนี้ นาคินหวังจะเรียกเหล่าพญาครุฑเจ้าเวหาออกมากระชากฉีกลากพากายให้ขาดว่อนกลายเป็นอาหารอันโอชะแก่ครุฑสืบไป ด้วยเสียงร้องของนาคสีนิลที่ดังไปไกลยังวิมานฉิมพลี เหล่าพญาครุฑที่ได้ยินต่างก็เร่งแรงบินลงมายังเกาะแสมสารนับแสน สายตาคมมองกายนาคสีนิลตัวจ้อยที่นอนบนพื้นทราย พญาครุฑต่างบินโฉบสร้างบาดแผลให้นาคินที่อ่อนแออยู่แล้วก็ยิ่งหายใจรวยริน ถึงจะเจ็บปวดสะบักสะบอมเพียงใด แต่ความตายที่หมายนั้นก็ยังอยู่ใกล้แค่เอื้อม หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เหล่าพญาครุฑ เสียงร้องห้ามให้หยุดนั้นดังสนั่น รัศมีเปลวเพลิงสีแดงชาดที่ร้อนระอุทำให้เหล่าครุฑที่หมายจะกินกายของนาคินนั้นต่างตกใจและโผบินสูงขึ้นไปตั้งหลักอยู่บนท้องฟ้า นาคินลืมตามองดูก็พบว่ารพีพงษ์กำลังใช้กายบังตนอยู่ กายของเขามีโลหิตที่เป็นเปลวไฟเคลื่อนผ่านเป็นสาย ท่านรพีพงษ์ท่านไม่ควรมาขัดขวางพวกข้าที่กำลังจะกินนาคชั้นต่ำตนนั้น เวนุวัฒน์พญาครุฑตนหนึ่งกล่าวกับรพีพงษ์อย่างเสียอารมณ์ ขออภัยข้าด้วย ข้าจำต้องขัดขวาง นาคตนนี้เป็นเชลยของข้า หากข้าไม่อนุญาตจะไม่มีใครหน้าไหนสามารถฆ่ากินหรือแตะต้องได้ทั้งนั้น รพีเอ่ย หวังว่าพวกครุฑจะยอมแต่โดยดี เห็นทีจะไม่ได้ ด้วยนาคาตนนี้ร้องเรียกพวกเราให้ลงมาฉีกเนื้อขย้ำร่าง พวกข้าก็จะช่วยสงเคราะห์ให้ไม่ดีหรอกหรือ การเจรจาไม่เป็นผล เหล่าพญาครุฑยังคงยืนกรานต้องการจะกินเนื้ออันแสนหอมหวานของนาคิน ถ้าพูดดีๆกันไม่รู้เรื่องก็เข้ามา ข้าจะใช้เพลิงแห่งสุริยะเผาขนพวกเจ้าไม่ให้เหลือซาก ไม่ใช่แค่คำขู่ แต่เพลิงไฟสว่างจ้าโหมลุกท่วมกายของรพีพงษ์ เหล่าครุฑพอเห็นว่าสุริยะบุตร เอาจริง การนี้หากสู้กันจริงๆคงได้ไม่คุ้มเสีย ต่างจึงพากันร่นถอยบินกลับไป ไม่คิดต่อกรกับเพลิงแห่งพระอาทิตย์ที่มีแสงยานุภาพล้นเหลือ ท่านมาขวางข้าทำไม ข้าอยากตาย นาคินกลับคืนสู่ร่างมนุษย์ แล้วต่อว่ารพีพงษ์ที่เข้ามาช่วยเหลือตัวเอง รพีพงษ์ที่ตอนแรกกะจะลงโทษนาคินฐานหลบหนี แต่พอเห็นดวงตาที่แดงก่ำและรอยช้ำที่แก้มนวลนั้น รพีพงษ์จึงไม่อาจใจร้ายลงโทษนาคินได้ เหตุใดเจ้าทำเช่นนี้นาคิน ข้าหมายที่จะตาย แล้วมันใช่กงการอะไรของท่านที่จะเข้ามายุ่ง กงการหรือ ข้าไม่รู้สาเหตุดอกที่ทำให้เจ้าต้องการที่จะปลิดชีพชีวิต ให้ครุฑกินเยี่ยงนี้เพราะอะไร ข้ารู้เพียงแต่ว่าเจ้ามีใจกล้ามากที่หนีข้า ข้าชอบใจที่เจ้ามีความกล้าเช่นนี้ ดังนั้นเจ้าจะตายไม่ได้เด็ดขาด เจ้าต้องเป็นเชลยของข้าต่อไป รพีพงษ์เอ่ย แล้วมองนาคินซึ่งดูไร้วิญญาณ และไม่สนใจสิ่งใดๆที่ตนพูดแม้แต่น้อย จะนิ่งเงียบเช่นนี้อีกนานหรือไม่ หยุดโศกเศร้าเสียใจได้แล้ว ข้าไม่ชอบคนเจ้าน้ำตา ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ นาคินสะอื้นไห้หนักกว่าเก่าจนรพีพงษ์ถอนหายใจไม่รู้จะทำเช่นไรดี หากเป็นชรันธรคงไม่แคล้วจะเข้าสวมกอด แต่นี่เป็นเชลยสิ่งที่รพีพงษ์ทำได้คือ ลุกขึ้นแล้วขึ้นขี่หลังข้า เราจะต้องเดินทางกันต่อ รพีพงษ์ย่อตัวลงหันหลังให้กับนาคิน นาคน้อยมองแผ่นหลังกว้างพลางนึกแปลกใจที่เทพผู้ยิ่งใหญ่ยอมให้ตนขึ้นขี่หลัง ท่านพูดว่าอะไรนะ ไม่ได้ยินหรือไงเล่า ข้าบอกให้เจ้าขี่หลังข้า เร็วๆ รพีพงษ์พูดซ้ำ นาคินจึงขยับกายเกาะบ่าขี่หลังรพีพงษ์เอาไว้ กอดคอข้าไว้สิ เดี๋ยวก็หล่นหงายหลังลงไปหรอก รพีพงษ์บอกให้นาคินกอดคอตัวเองไว้ เพื่อกันไม่ให้หล่นออกจากหลังเขา นาคน้อยทำตามคำสั่ง แต่ใจเองก็ยังงงๆ ปกติเคยเห็นเป็นห่วงเป็นใยที่ไหน มีแต่ขู่ทำร้ายร่างกายอยู่ตลอด รพีพงษ์ยืนขึ้นก่อนจะเดินก้าวไปข้างหน้าต่อไป เหตุใดท่านจึงให้นาคชั้นต่ำอย่างข้าขี่หลังผู้เป็นเทพอย่างท่านเล่า มัน นาคินที่ในศีรษะเต็มไปด้วยความสงสัยเอ่ยถาม เนื้อตัวเจ้ามีแต่บาดแผล ถ้าข้าปล่อยให้เดินเอง ก็เสียเวลาเดินทาง อีกอย่างเจ้าหยุดเรียกตัวเองว่านาคชั้นต่ำเสียที ท่านพ่อข้าเคยบอกไว้ว่าสรรพสัตว์ล้วนเสมอภาคด้วยศีลด้วยความดี หาใช่ตระกูลที่ถือกำเนิดมา หากทำความดี ละซึ่งความชั่ว ไม่เดรัจฉานต่ำช้ำ หรือเทพชั้นสูงก็เสมอกันด้วยศีลทั้งนั้น ประโยคที่รพีพงษ์ตอบทำเอานาคน้อยยกยิ้มเล็กน้อยมีที่มุมปากออกมาเพราะความรู้สึกดีที่รพีพงษ์ไม่ได้ดุด่าว่าร้ายตนอีกทั้งยังมีใจเมตตากรุณาอยู่บ้าง แล้วท่านจะพาข้าไปแห่งหนใด จะกักขังข้าไว้ที่อาคารร้างอีกหรือ ป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์ เหตุใดต้องไปที่นั่นด้วยเล่า แล้วจะเดินทางข้ามทะเลสีทันดรอย่างไร แล้วที่หรือว่ารัน ใช่ เป็นอย่างที่เจ้าคิดนั่นแหละ ส่วนเรื่องการเดินทางเจ้าไม่ต้องกังวล รพีพงษ์ตอบ นับว่าเป็นข่าวดีที่อรุณเทพแฝดน้องได้แจ้งมา มีอันใดจะแจ้งข้าเล่าอรุณเทพน้องพี่ ข้ามีข่าวดีจะบอกกับท่าน ในวันนี้ข้าได้เทียมรถผ่านป่าหิมพานต์ก็เห็นท่านณพลอุ้มชรันธรบินออกจากถ้ำแก้ว คาดว่าคงอยู่ที่นั่นตลอด7ทิวาราตรีและเพิ่งจะออกมาในวันนี้ ขอบน้ำใจเจ้ามาก ข้าขอลาไปตามหาชรันธรยังป่าหิมพานต์ก่อนก็แล้วกัน ถึงจะระคายหูกับคำสันนิษฐานของอรุณเทพผู้น้องแต่รพีพงษ์ก็พยายามไม่คิดถึง สิ่งสำคัญคือต้องนำตัวนาคินและเดินทางไปสู่ป่าหิมพานต์ด้วยกันรพีพงษ์มาถึงอาคารร้างก็พบว่านาคินหายไปแล้ว ความโมโหถึงจุดเดือดแล้วเร่งออกตามหา หากเจอตัวก็จะลงโทษให้สาแก่ใจรพีพงษ์รวมจิตใช้เนตรเพลิงหาตัวนาคินก็เห็นนาคินศรีรัตติกาลนอนแผ่อยู่บนหาดทรายที่ตนได้เจอกับนาคินครั้งแรกก็รีบเร่งมาหาและเจอตัวในที่สุด นาคินที่อ่อนเพลียและบอบช้ำจากแผลทั้งกายและใจจึงหลับซบไปกับหลังของรพีพงษ์สุริยบุตรหยุดชะงักเพราะรับรู้ลมหายใจแผ่วเบาสม่ำเสมอที่รดต้นคอของตน ดวงตาคมเหลือบมองใบหน้าหลับไหลไม่ต่างจากเด็กน้อยของนาคิน ดูแล้วไร้พิษสงเสียเหลือเกิน ข้าหวังว่าเจ้าจะกลับตัวกลับใจนะนาคิน สายลมเย็นพัดผ่านผิวใบหน้าสวย นาคินค่อยๆปรือตาขึ้นมาแล้วกระชับผ้าห่มที่ปกปิด ไหล่เนียนให้ปกคลุมเข้าที่ ดวงตาหวานมองไปรอบๆก็ตื่นตระหนกตกใจยิ่งนัก ที่ตรงหน้ามีปุยเมฆสีขาว ส่วนเบื้องล่างเป็นทะเลสีครามและที่น่าตกใจไปกว่านั้นนาคินนั้นอยู่บนหลังม้าลักษณะดีตัวหนึ่ง โดยที่รพีพงษ์นั่งซ้อนหลังกุมบังเหียนและรวบกอดเอวตนไว้ ตื่นแล้วรึ นาคิน นั่งดีๆล่ะ เดี๋ยวเจ้าจะตกลงไปในมหานทีสีทันดร คางเรียวเกยบนลาดไหล่ประสงค์เตือนคนที่ตื่นฟื้นกำลังข้างใบหู รพีพงษ์เอ่ยแล้วกุมบังเหียนเร่งม้าราชรถที่ได้ลักลอบนำมาจากวิมานของเทพทินกรโดยมีพระอรุณคอยช่วยเหลือ เพลานี้ท่านพ่อทรงบรรทมอยู่ ท่านพี่ก็รีบนำราชรถไปใช้เถิด เมื่อถึงที่หมายมันจะวิ่งกลับถึงขึ้นวิมานเอง แต่มีข้อแม้ว่าอย่าเกินเที่ยงคืนนี้ เงื่อนไขของเวลาทำให้รพีพงษ์ต้องรีบเร่งข้ามมหานทีสีทันดรไปให้จงได้ เพื่อไปพบกับชรันธรผู้ที่ตนเฝ้ารักเฝ้าถนอมมาตั้งแต่แรกพบประสบพักตร์ ชรันธรไม่นานข้าจะได้พบเจ้าแล้ว เหตุใดจึงพาข้าไปด้วยเล่า นาคินเอ่ยถาม ทำให้รพีพงษ์ที่ใจลอยหาชรันธรได้สติขึ้นมา เพราะข้ายังไม่คิดจะปล่อยเจ้าไป หากปล่อยไปเจ้าต้องทำอะไรไม่ดีกับชรันธรอีกเป็นแน่ และเจ้าอย่าลืมสินาคิน เจ้านั้นเป็นเชลยของข้าแต่เพียงผู้เดียว แล้วไยเป็นเชลยท่านต้องกอดเอวข้าแน่นเยี่ยงนี้เล่า นาคินสงสัย ครั้นจะดิ้นรนขัดขืนก็กลัวจะตกลงไปในห้วงทะเลลึก ถ้ากอดไม่แน่นแล้วเจ้าตกลงไปก็เสียเวลาลงไปช่วยเจ้าอีกน่ะสิ ข้ายิ่งมีเวลาจำกัดอยู่ด้วย อย่างนั้นก็ทิ้งกายข้าลงไปเถิด มันจะช่วยให้เบาหลังม้าตัวนี้ มันจะได้เร่งฝีเท้า เร่งพาท่านไปหาชรันธรได้เร็วขึ้นอย่างไรเล่า ม้านี้คือม้าอุจไฉสลบ สัตว์วิเศษแห่งเทพพระอาทิตย์ มิใช่ม้าเทียมรถธรรมดา ต่อให้กายหนักกว่านี้ฝีเท้ามันก็ไม่ตกหรอก อย่าได้เป็นกังวลไป เร่งไปหาชรันธร แล้วท่านคิดหรือไม่เล่าว่าชรันธรนั้นอยากจะพบท่าน นาคินพูดออกไปโดยไม่รู้ถ้อยคำที่ออกไปนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับรพีพงษ์ นี่เจ้าพูดอะไรนาคิน เขาก็อยู่กับคู่ของเขา ท่านอย่าไปเป็นก้าง รพีพงษ์ใช้มือที่กุมบังเหียนดันปลายคางของนาคินให้เชิดขึ้นมา แล้วหันมาก่อนจะโน้มใบหน้าเข้าประกบริมฝีปาก นาคินกายแข็งทื่อไปชั่วขณะที่โดนรพีพงษ์จุมพิตทำอะไรไม่ถูก สุริยบุตรลงโทษ นาคาน้อยจนพอใจก็ผละปากออก ดวงตาคมจ้องมองใบหน้างาม นาคินเจอสายตาร้อนแรงก็หลบหน้าหนี เจ้าฟังข้าให้ดีนาคิน เจ้าจงนั่งเงียบๆนิ่งๆ หากเจ้ายังพูดมากอีก ข้าจะจูบเจ้าไม่หยุดจนถึงป่าหิมพานต์ จบบทที่ 13 แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ